สวัสดีค่ะทุกๆคน มาพบกับแอดปาร์ตี้เช่นเคยนะคะ เจอกันในช่องหุ้นไทยหุ้นนอกนะคะ สำหรับค่ำคืนนี้แอดปาร์ตี้จะมาให้แนวทางหุ้นดาวโจนส์นะคะ ก่อนอื่นเลยเพื่อไม่พลาดการติดตาม ขอให้ทุกคนช่วยกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ และเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดในการคำนวณเลข ขอให้ทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์ให้แอดด้วยนะคะ จะออกเช้าวันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนธันวาคม หกสี่ นะคะ หุ้นดาวโจนส์ ก่อนอื่นเลยให้ทุกคนติดรูทเบิลนะคะ หุ้นดาวโจนส์คืนนี้แอดให้รูดหนึ่งนะคะ เจาะเม็ดเดียวหนึ่งสามค่ะ หุ้นดาวโจนส์รูดเบิ้ลรูดหนึ่งเจาะหนึ่งสามนะคะ สำหรับค่ำคืนนี้แอดปาร์ตี้ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังแนวทางหุ้นดาวโจนส์นะคะ สำหรับคืนนี้แอดปาร์ตี้ขอให้ทุกคนเฮงเฮงรวยรวยปังปังมีตังใช้กันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ